Chippo หนึ่งเก้าสาม ตอนที่ปรึกษากาว
ครูโย่งว่างไหม
เฮ้อไม่ว่าง
โอเคครับมีเรื่องจะขอคำปรึกษาหน่อย
ก็บอกว่าไม่ว่าง
คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ครับ
มึงเข้าใจกูไหมเนี่ยกูบอกว่าไม่ว่าง
ผมอยากเลิกเหล้าครับ
โว้ยกูบอกว่าไม่ว่าง
ผมควรจะทำยังไงดี
ไอ้สงบนี่มึงจะกวนกูให้ได้เลยใช่ไหม
ขอบคุณสำหรับคำแนะนำ
ยัง เอางี้ไอ้สงบกูว่างก็ได้มึงไปชงกาแฟมาให้กูก่อน
มาแล้วครับ
ชงสูตรไหนวะทำไมเร็วแท้
สูตรต่วนครับเอาไปเลย
อ่ะโอเคเหลามาเลย
ผมอยากเลิกเหล้า
ก็เลิกดีมาบอกกูทำไม
ก็แล้วถ้ามันง่ายกูจะมาปรึกษามึงทำไมล่ะ
ขอโทษครับ ร้อนว่ะชงยังไงของมึงเนี่ย
ขอแบบมีสาระหน่อยหัวหน้า
เออก็ได้ว่าแต่จะเลิกทำไมก่อน
กินเหล้าแล้วมันทำให้ผมเสียงาน
เออแปลว่ามีเหตุผลที่จะเลิกแล้ว
ใช่ครับแต่ปัญหาคือมันเลิกยากมาก
เอางี้ดิลองเปลี่ยนมากินกาแฟแทน
ไม่ได้ผมแพ้กาแฟ
ฮะแพ้กาแฟได้ด้วยเหรอมันแพ้แบบไหน
กินแล้วนอนไม่หลับหัวใจเต้นเร็ว
ไอ้บ้าเขาไม่เรียกว่าแพ้มันเป็นฤทธิ์ของกาแฟอยู่แล้ว
อ้าวงั้นเหรอแต่ถ้ากินกาแฟแล้วมันจะเลิกเหล้าได้เหรอ
ไม่ได้ไม่เกี่ยวกันเลย
แล้วจะพูดเพื่ออะไร
เพื่อให้มันจบปัญหามึงจะได้รีบไปไกลๆ
ครูโย่ง
เออเออก็ได้กูเข้าโหมดจริงจังแล้วอยากเลิกเหล้าแต่ปัญหาคือมันยังอยากกินใช่ไหม
ถั่วต้ม
แล้วตอนที่อยากกินถ้าไม่กินจะเกิดอะไรขึ้น
ก็หงุดหงิดอารมณ์เสีย
เอาละงั้นเราก็ต้องเริ่มแก้ปัญหาที่ตรงจุดนั้นก่อน
จุดไหนเหรอ
ก็จุดที่ถ้าไม่ได้กินแล้วจะอารมณ์เสียไง
แก้ยังไงล่ะครับ
ทีนี้ต่อไปนะเวลาที่มึงรู้สึกว่าอยากจะกินเหล้าอ่ะมึงก็จับขวดเหล้าขึ้นมานะแต่ไม่ต้องกิน
อ้าวงี้ก็ทรมานตายเลยดิ
เออแล้วมึงก็จับเวลานะให้ผ่านไปสักห้านาที
แล้วไงต่อครับ
พอผ่านห้านาทีมาได้นะมึงยิ้มเลย
ยิ้มทำไมอ่ะ
ก็เพราะว่าชนะใจตัวเองมาได้แล้วห้านาที
อ๋อแล้วไงต่อ
ทีนี้ก็จับเวลาไปอีกสิบนาทีพอผ่านสิบนาทีไปได้ปุ๊บแปลว่ามึงชนะใจตัวเองมาได้สิบนาทีแล้ว
แล้วหลังจากนั้นล่ะ
ก็ไปครึ่งชั่วโมงเลยต่อไปก็หนึ่งชั่วโมง
แล้วถ้าครบเวลาแล้วล่ะ
ทีนี้ก็แล้วแต่มึงจะกินหรือไม่กินก็ได้แต่อย่าลืมนะว่ามึงสามารถชนะใจตัวเองมาได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วถือว่ามึงเก่งมากเลยถือขวดเหล้าไว้กับมือแต่ไม่กินมาได้เป็นเวลาตั้งชั่วโมงหนึ่ง
เฮ้ยเออจริง
ในเมื่อมึงชนะมาได้แล้วทีนี้มึงอยากจะยอมแพ้ก็เรื่องของมึง
ใช่ผมชนะแล้วสบายใจจังงั้นผมไปกินเหล้าฉลองก่อนนะ ทำตาถลนทำไม
มึงต้องเปลี่ยนวิธีฉลองเป็นอย่างอื่นด้วย
เป็นแบบไหนอ่ะ
กินนมฉลอง
ใครเขาทำกันกินนมฉลอง
ไม่มีใครเขาทำกันหรอกมึงอะคนแรกทำเลย
จะบ้าเหรอไม่ทำเวลาครูโย่งฉลองครูโย่งทำยังไง
กินเบียร์
นั่นไงแล้วยังจะมาบอกให้ผมกินนมอีก
เฮ้ยไม่เหมือนกันนะกูกินแค่กระป๋องเดียวนี่มันเป็นกฎประจำตัวเว้ยกินได้ไม่เกินวันละหนึ่งกระป๋อง
กฎประจำตัว
ใช่ทุกคนก็ต้องมีกฎของตัวเองดิวะ
เฮ้ยน่าสนใจตั้งกฎให้ตัวเองเหรอ
เออเป็นระบบอัตโนมัติมึงก็ทำได้นะ
ยังไงยังไงเหลามาหน่อย
ก็คือเวลาที่เราตั้งกฎให้ตัวเองเนี่ยมันจะเหมือนกับว่าสร้างระบบอัตโนมัติขึ้นมาอย่างเช่นคิดไว้ล่วงหน้าว่าถ้าเกิดกูหกล้มขึ้นมากูจะล้มท่านี้แล้วพอถึงเวลาล้มจริงๆเราก็จะล้มท่านั้นโดยที่ไม่ต้องใช้สมองคิดเลย
ยังไม่ค่อยเข้าใจ
อ่ะอย่างเช่นการฉลองของมึงเนี่ยมึงฉลองด้วยการกินเหล้ามาตั้งแต่เกิดเลยเปล่า
เปล่าครับเพิ่งมาเริ่มตอนเป็นวัยรุ่นเนี้ยแหละ
เออก็นั่นไงเพราะมึงตั้งกฎให้ตัวเองและเวลาฉลองมึงต้องกินเหล้าทีนี้มึงก็เลยอยากจะกินแต่เหล้าไงเพราะมึงตั้งกฎกับร่างกายมึงไว้แล้วร่างกายมึงก็เลยอยากกินเหล้าเพราะมันจะทำตามกฎ
ไอ้ยะที่แท้ที่เราอยากกินเหล้าก็เพราะว่าเราตั้งกฎไว้อย่างนั้นเอง
เออตั้งกฎใหม่เลยอาจจะใช้เวลาสักหน่อยแต่เดี๋ยวร่างกายมึงก็ทำตาม
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
ไม่คิดจะขอบคุณกูหน่อยเหรอเอาละทีนี้จะได้ทำงานต่อ
ไอโยงมึงไปบอกอะไรไอ้สงบวะ
กูบอกให้มันตั้งกฎกับตัวเองใหม่
กดอะไร
เวลาฉลองห้ามกินเหล้าให้กินอย่างอื่น
อ๋อเหรอ อร่อยไหม
แซบอย่าบอกใคร
มันกินใบไม้ว่ะ
กูว่ามันเข้าใจเจตนากูผิดนะไอ้สงบมึงทำอะไร
ก็ทำตามคำแนะนำเอาขวดเหล้าไว้ใกล้ๆแต่ไม่กินกินอย่างอื่นที่ไม่ใช่เหล้า
คุณโย่งแนะนำแบบนั้นจริงเหรอ
ก็ประมาณนั้น
คุณคือฆาตกร
ไม่เกี่ยวอะไรกันวะเดี๋ยวนายโคบานมึงตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดา
เออเรื่องนั้นกูรู้แต่มึงตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ความตายเป็นความสูญเสียแต่ความตายเป็นเรื่องธรรมดา
กูรู้แล้วกูหมายถึงว่ามึงอะตายไปแล้ว
ตายวันละนิดจิตแจ่มใส กูว่าคุยกับมันไม่รู้เรื่องหรอก
เออกินไปไหมก็ไม่เป็นไรวะดีกว่ากินเหล้าตอนนี้รู้สึกไงมั่ง
บอกตรงๆว่าจุก
ก็เลิกกินดิวะ
ไม่ได้ครับผมตั้งกฎกับตัวเองไว้แล้ว
ตั้งกฎว่าไงเหรอ
ถ้าอยากฉลองให้กินใบไม้จนกว่าจะอ้วก
กฎบ้าอะไรของมึงเนี่ย
ครูโย่งอย่ามายุ่งผมไม่กินเหล้ามาได้ชั่วโมงหนึ่งแหละ
โอ้ชั่วโมงหนึ่งแล้วเหรอ
เฮ้ยถือว่าใช้ได้เลยนะเนี่ยโยง
แล้วตอนนี้ยังอยากกินเหล้าอยู่ไหม
ก็อยากอยู่ครับ
งั้นลองใช้วิธีของผมดูแม่
เออน่าสนไหนโคบานเหล่ามาสิ
คุณสงบพรุ่งนี้ไปตลาดนะ
ไปทำไม
ไปซื้อน้ำปลามาขวดหนึ่งกับเหล้าขวดหนึ่ง เอามาทำอะไรวะโคบาน เอาเหล้ากับน้ำปลานะเทผสมรวมกัน แล้วหลังจากนั้นก็เอามากินเลย
แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ
ทีนี้เหล้าก็จะไม่อร่อย แล้วคุณก็จะไม่อยากกินเหล้าอีก
ไอ้บ้าเปลืองตังค์น่าดู
งั้นคุณมีวิธีอื่นอีกไหมล่ะ
โกรนมึงว่าไง
กูก็พอมีวิธีอยู่นะ เหล่ามาสิ เอาละเข้าใจตรงกันนะ
เข้าใจอะไรมึงยังไม่ได้พูดอะไรเลย
คุณคือฆาตกร
เอาอีกแล้วไอ้นี่
มึงอยากเลิกเหล้าใช่ไหมล่ะโคบาน ไม่ใช่ผม เออนั่นแหละไอ้สงบ
ใช่ครับอยากเลิก
จิตมึงไม่เข้มแข็งพอ
เฮ้ยมีหลักการ
แล้วต้องทำไงอะครับ
มึงต้องเริ่มจากการฝึกจิตใจก่อนเว้ยสงบ กูมีสถานที่สำหรับฝึกจิตใจอยู่
ที่ไหนวะ
ลานหอยหลอดไง ไปจับหอยหลอดกับกู รับรองว่าเพลินจนลืมกินเหล้าเลย
มีแต่มึงคนเดียวเท่านั้นแหละที่จับหอยหลอดจนเพลิน
ไม่จริงไอ้ปกโป๊กมันก็เพลิน
มันแกล้งทำไปงั้นแหละเพราะว่ามันจ้องจะเล่นมึงอยู่ โอ้โหไอ้นี่ก็กินแบบไม่หยุดยั้งไม่สนใจใครทั้งสิ้น
แซบแซบอีหลี
ใบไม้เนี่ยนะ
ใช่แต่มันไม่ใช่ใบไม้ธรรมดานะ
ใบไม้อะไร
ใบไม้สีเขียว
เออนั่นแหละเขาเรียกว่าธรรมดาเอออามึงกินไปเลยเดี๋ยวกูนั่งเป็นเพื่อน
ไม่ห้ามมันหน่อยเหรอ
ไม่เป็นไรหรอกนี่แค่ใบไม้
คุณคือฆาตกร
ไอ้โคบานมึงจะไปไหนก็ไปไป
เอาละผมอิ่มแล้ว
เอาจริงดิเฮ้ยเป็นไงบ้างตอนนี้
รู้สึกคอแห้งกระหายน้ำ
อะไรมึงคิดจะทำอะไร
คอแห้ง
แล้วไงจับขวดเหล้าขึ้นมาทำไม
อย่าคิดว่าคนอื่นเขาไม่รู้ทันนะเว้ยสงบ
คอแห้งจริงๆนะถ้าผมไม่กินตอนนี้ผมต้องตายแน่เลย
เออก็ได้กูเข้าใจมึง
ครูโย่งใจดีที่สุด
อยากกินก็ตามมานะ
ฮะคืออะไร
ซั่ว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 
เฮ้ยครูโย่ง
บินหนีไปแล้ว อะไรมองกูทำไม
ขอตังค์ซื้อน้ำกินหน่อย
กูไม่มีตังค์ อะไรครับสงบ
ขอตังค์ซื้อน้ำกินหน่อย
อ่ะเอาไปซื้อน้ำนะ ไอ้โคบานใจดีจังวะ
ขอบคุณมากครับ
ซื้อแล้วเอามาให้ดูด้วยนะว่าเป็นน้ำจริงๆ
ครับผมซื้อน้ำแน่นอน
โคบานมึงแน่ใจนะ ไม่รู้เหมือนกัน
ลืมตัว เธอซื้อเหล้ามาอีกแล้วโธ่กูเนาะกูทำไมเป็นคนอย่างนี้เนี่ยอุตส่าห์เลิกกินมาได้ตั้งชั่วโมงกว่า